ดารารุ่นใหญ่งงตาแตกโดนผู้กำกับการสั่งลบรอยสักที่คอแท้จริงคือสิ่งนี้ ทำเอาบรรดาคอหวยแตกตื่นกันเลยทีเดียวเมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่ตุ๊กดวงตาตุงคมณีได้โพสต์ภาพคอตัวเองพร้อมบอกเล่าเรื่องราวสุดพีคในกองถ่ายละครดวงใจเทวพรหม โดยระบุว่าเมื่อวานไปปิดกล้องดวงใจเทวพรหมใจที่สุดเข้าฉากอยู่ผกก สั่งให้ช่างเอารองพื้นมาปิดรอยสักที่คอเราบอกเราไม่ได้สัก ปรากฏมีเส้นเลือดขอดออกมาเป็นเลขไทยขึ้นอยู่ที่คอ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตีหวยกันใหญ่เลยใครตาดีได้ตาร้ายเสีย เขาว่างั้นลองดูนะจ๊ะอย่าซีเรียสกันนะให้ดูขำๆจ้า งานนี้คอหวยตาลุกวาวแห่ส่องแต่ตีเลขเด็ดกันเพียบส่วนจะมีเลขอะไรบ้างนั้นไปดูกันค่ะ